สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction วงนี้เลยค่ะหนุ่มๆ JO1 กับอัลบั้มซิงเกิลครั้งที่ สาม ของหนุ่มๆ JO1 แล้วเธอ ซึ่งถือเป็นบอยแบนด์ฝั่งญี่ปุ่นวงแรกที่ที่ครองใจเราไปเลย เพราะว่าหน้าตาหลายคนอบอวลไปด้วยความน่ารักความสดใสแล้วก็แฝงไปด้วยความเท่ที่แบบเห็นแล้วแบบใจละลายน่ารักมากเลยเธอ การกลับมาครั้งนี้กับซิงเกิลอัลบั้มครั้งที่สามของหนุ่มๆกับคอนเซปต์ CHALLENGER หรือการเข้าสู่โลกใบใหม่ที่สวยงาม แค่ชื่อคอนเซปต์แค่ภาพปกที่ออกมา สวยงามดีงามมากอยากได้ครอบครองและการจำหน่ายครั้งนี้มีถึง สาม ภาพปก และแต่ละภาพปกก็คือแบบน่าเก็บสะสมมาก ยังไงก็ต้องซื้อ แต่การซื้ออัลบั้มญี่ปุ่นแต่ละครั้งนี่คือ pre-order ยากมาก ถ้าใครมีร้าน pre-order แนะนำก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลย แต่วันนี้หนุ่มๆ JO1 ก็ได้ปล่อย MV เพลงใหม่กับเพลง Born to be Wild เพราะฉะนั้น reaction เพลงใหม่ของหนุ่ม JO1 ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ โอ้ยเปิดฉากมาการ์ตูนกีผมดำอุ้ยเธอโชเซน่ารักมาก ผมเป็นปอยอย่างงี้ พี่เล่นผมดำดีมาก โอ้ยมาเม มาเมน่ารักมาก ต้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเธอสีผมคือกินขาดมากหล่อ อืม พี่เคโกะน่ารัก สีอง อืม หล่อมาก ทาคุมิดี เธอพี่ลูกกีน่ารักมาก ผมแบบออกแนวแบบขนมมากใส่ไหมอะ แต่ที่เรียนกินขาดจริงผมดำคือหล่อ โอ้ โซเฟคือแบบ หน้าหวานอะแต่เสียงแรปดูดี โอ้ยอะน่ารัก จริงๆโดนสองคนตกก็คือชิองกับนาเมนะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบมีหลายคนที่คือน่ารักตั้งตาเรามาก โอ้ เอาใจฉันไปเลยอ่ะโซเซนาเมะ น่ารัก คือตอนเนี้ย ลิ้นพันกันหมดแล้ว ชื่อแบบพูดผิดพูดถูกหมดแล้วเธอ ชอบ ดีมาก พี่สกายดีมาก เพลงดูแบบ ติดหูอ่ะ โอ้ยเรื่องนี้ดีมาก ชอบชุดนี้ชุดนี้น่ารัก โอ้ยลูกกี่น่ารัก ชุดขาวดำก็หล่ออ่ะ ทาคุมิน่ารักมาก แต่จริงๆชอบฉากที่ทุกคนอยู่ในตู้แฟชั่นโชว์นะดูแบบมีกิมมิคดีอ่ะ โอ้ยสวย โอ้ยฉากนี้ดี โอ้ยซีจีสวยมาก ก้าวสู่โลกใหม่ๆจริงๆอ่ะ ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลง JO วัน เพลงใหม่บอกว่าดีมากโอ้ยเธอ MV คือสวยมากเอาจริงๆป้า MV คือสวยมากฉากสวยแบบสวยมาก ซี จี สวยแล้วก็คือชุดเสื้อผ้าหน้าผมแล้วความหล่อแต่ละคนคือดีงามมาก
อัลบั้มนี้คือแบบดีงามจริงๆเธอ
จะบอกว่าฉันดูครั้งแรกฉันโดนมาเมกาชิอกตกใช่ปะแต่พอมาตามตามไปตามตามไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นลูกิโชยะทาคุมิอย่างเงี้ยก็เป็นอีกสามคนที่ไทยน่ารักแบบโดนตาโดนใจมากหรือจะเป็นลุคเท่ๆอย่างพี่สุไกพี่โชหรือพี่เลนอย่างเงี้ยก็คือเป็นสายเท่ที่เท่มากเธอหรือว่าหน้าตาคาวาอิน่ารักน่ารักอย่างน้องโชเซหรือน้องเคโกะอย่างเงี้ยเธอก็น่ารักเหมือนกันอยากจะแนะนำทุกคนว่าวงเนี้ยหนุ่มๆแต่ละคนน่ารักมากแล้วก็คือเพลงดีมากที่เราโดนตกต่ออัลบั้ม ShineALight ใช่ปะพอโดนตกเสร็จปุ๊บอะไปตามดูย้อนหลัง fancam ต่างๆคือแบบดีงามดีงามจริงๆเธอยังไงก็ฝากเพลงใหม่ของหนุ่มๆ JO1 กับเพลง Born to Be Wild ด้วยเข้า YouTube แล้วก็ search Born to Be Wild MV ของ JO1 รับรองว่าจะหลงรักเหมือนฉันแน่นอนเธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะจากช่องเราแล้วคลิปหน้าแต่ช่องตรงไหนในติดตามนะเธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝาก JO1 ด้วยนะเธอน่ารักมากบอกเลย